ใครแปลกหรือใครไม่เหมือนโดน
กินแรงมาก ตรงแรงดิมีนิดเดียว
เป็นไงมั่ง อร่อย มามามา
มันจะเอะอ๋อไม่โดนค่ะ
ก็โดนไล่ตาลยกแขนไอ้
จับแล้ว
เฮ้ยงูอะไรมาเถอะ
ไอ้เกมหยุด
ไปวันนี้เล่นเกม ชื่อเกมว่าใครแปลกหรือใครไม่เหมือนโดน
ใครแปลกโดน วิธีการเล่นก็คือ ให้ผู้เล่นทำตามที่บอกเช่น ถ้าบอกให้ยกมือผู้เล่นก็ต้องสุ่มยกมือข้างซ้ายหรือขวาขึ้นถ้าข้างไหนจำนวนคนเยอะกว่าก็ชนะส่วนข้างที่น้อยกว่าก็จะโดนลงโทษ โดยการกินน้ำผสมสุดพิเศษนะจ๊ะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงเรา เพลงนี้ไม่ใช่เพลงรักแน่แน่แน่
ชื่อเกมว่าใครแปลกโดนทำโทษด้วยการกินน้ำมิกผสมก็จะเป็นให้ยกมือซ้ายมือขวาเดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งถึงสามยกพร้อมกัน โดยที่ไม่บอกว่าพี่จะให้ยกแขนไหนนะให้เราตัดสินใจกันเองนะตาแรกหนึ่ง สอง ยก ใครไม่เหมือนโดนยกข้างเดียวกันหมด
ขวามดขวามด
ขวาหมดเอายกเอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง สอง ยก ไอ้บิมก็ซ้ายไอ้แฮมก็ซ้ายซ้ายหมดหมดก็ซ้ายสลับดีกว่าไม่เอาเป็นยกแขนละเดี๋ยวพี่จะบอกก็คือแบบจะอาจจะสลับเป็นขาบ้างเป็นแขนบ้างหันซ้ายหันขวาก็เดี๋ยวจะเอาสลับสลับวนๆไปแล้วกันอันนี้ยกแขนซ้ายหันขวา หนึ่ง สองสาม มดขวาตาล
ขวา
ขวา ไอ้บีมขวา
ขวาอะไรอ่ะ
ไอ้แฮมขวา
ขวาขวา
ไม่มีคนโดนอะ ไปไปไปใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หันตัวนะหันซ้ายหันขวานะ หนึ่ง สอง สาม เอาละโดนละไอ้
หันขวามดหันซ้ายอ่ะ
มดหันซ้าย ที่เหลือหันขวาหมด
ขวา
ไอ้มดโดนมาหนึ่งแก้ว หมัก โดยเครื่องแกงอันเนี้ย
เครื่องแกง
อาจอาจจะเหม็นเขียวหน่อย อ่ะไปไปไปขอสลับที่หน่อยเอาใหม่อันนี้หันเฉพาะหน้านะหันซ้ายหันขวานะตัวไม่หันนะอ่ะหนึ่ง สองสาม
โอ้ย
ใครโดนละซ้ายใช่ไหม
หันซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้บีม ซ้ายแฮมซ้ายมดอีกแล้ว มดอยากกินใช่ไหม มากินเดินมาเท
อ่ะเก็บนั่นนะ
นิมนต์เท แขนนะ หนึ่ง สองสาม โดนละ ไอ้ ตาลข้างขวา แฮมขวาบีมขวา
หมดเอง
โดยแกะ มีเยอะไม่ต้องกลัวแล้ว มา หันซ้ายขวาหันตัวนะ
ตัว
หันตัวนะ หนึ่ง สองสาม โดน แฮมข้าง ข้างซ้ายไอ้บีมก็ข้างซ้ายนี่
เออใช่ข้างซ้าย
ไอ้ตาลก็ซ้ายไอ้มด
โอ้
มดอีกแกขวา
เละหมดแล้ว
โอ้ยอึดแล้วเนี่ย
เป็นไงแล้วเราอะต่อว่าเก่ง
หมดพอดี
คือปัญหาว่ามันหมดแล้วขวดแรก เตรียมยกแขนนะแขนนะ ซ้ายขวานะ หนึ่ง สอง ยก
ไอ้บีมข้างซ้ายตาลซ้าย ไอ้มดซ้าย ไอ้แฮมซ้ายซ้ายหมด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่ง
ฮะ
ลุกนั่งนะยืน กับนั่งหนึ่ง สองสาม ยืนหมด แม่งเอ้ย
ใครจะนั่งแล้ว
แขนซ้ายแขนขวานะยกกลางออกเลยนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้อีกขวดนึง
กลางอย่างไรกลางนี่
กลางเออกลางเนี้ย
กลางนี่
ข้างเดียวนะ
ซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะ
มันจะได้ดูสลับกันเออเอานะ หนึ่ง สองสาม ไอตาลข้างซ้ายบีมซ้ายไอแฮมขวาไอมด
ขวา
ขวาเสมอขออีกทียืนกันนั่งนะอ่ะหนึ่ง สอง สาม ยืนแม่งขี้เกียจนั่งจริง
ออก
เอาแขนหนึ่ง สอง สามไอตาลข้างซ้ายไอ้มดซ้ายไอ้บีมซ้ายไอ้แฮมขวา
ขวา
มาแฮมมากิน กินกินกินหนึ่งแก้ว
ไอ้เหี้ย กินแรงมาก
แรงที่มีนิดเดียวอะพอคุณถกเทจนแบบ
แบบ ได้กินปุ๊บมันมันอยู่ตรงคอแบบ อือหือ
โดนสักทีที่ว่า
ไม่โดนล็อกหนูอ่ะ
โอ้โหถ้าขวดนะนะเห็นโดนคนเดียวนะโอ้โห
อันนี้เป็นซ้ายหันขวาเออหันซ้ายขวา
ซ้ายขวา
หั่นตัวเหรอ
ใช่หนึ่ง สอง สาม
มันเห็นกัน
มันช้าเออแล้วมันเห็นด้วยอ่าปิดตาไว้ใครให้มองถือว่าต้องโดนกินแล้วรอบเนี้ยหันซ้ายขวานะหนึ่ง สองสาม สาม โดน
คอยโดน
โดนลืมสิลืมตาสิ
ไม่ก็คือ
ดูท้องดิ
ยืนไงยืนแล้วทำทำหน้าอย่างนั้นอ่ะแล้วก็แบบ
ดูท้อง
เอามือเท้าเงี้ยก็แบบโดนทำหน้า เพราะฉะนั้นบุคลิกการห้ามเท้า
อืม โอ๊ยทีเดียวนะ พูดแหละพูดแหละไม่โดนหรอก
ตาไว้ปิดตาไว้หันซ้ายขวานะหนึ่ง สองสามโดน รอด อยู่งั้นแหละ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 เตรียมหันซ้ายขวานะ หนึ่ง สองสาม
สาม
โดน
ไม่โดน
ไอ้มดมันหันกลับหลังนะ
แค่นี้นะ
อืม
โอเคนะ
อาการเป็นยังไง บอกมา
โนโนนั่นยืนนิ่งละยืนนิ่งละ
แอมเป็นไรเป็นไรบ้างตาแดงร้องไห้ป่ะน่ะ ปิดตาปิดตาหันซ้ายขวานะ หนึ่ง สองสาม
ผ่านกูดิ ว่าไม่โดนเท่ากันสองช่องอันนี้หันมานี่นี่หันมาน่ะ
เออใช่ใช่ใช่อ่าอ่าอยู่งั้นแหละอยู่งี้แหละอยู่งี้แหละอย่างเงี้ยปิดตาปิดตาอ่ะหนึ่ง สองสาม
ไม่โดนโดนเนาะเสมอ
เสมอวะเสมอเสมออยู่อยู่อยู่งี้แหละอยู่งี้แหละอยู่งี้แหละเหมือนเดิมนะหันซ้ายขวานะ เตรียมหนึ่ง สองสาม สาม โดน อ่ะโอ้ยดีใจเว้ย
หนูไม่อยากกินเอาจริง
อ้าว
หนูได้ ก็หนูได้กลิ่นแล้วอะ
อ้าว
คำไหนคำนั้น
อ่ะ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 เอา
ได้
คำไหนคำนั้นเต็มแก้วเลย โอ้โหโอ้โหหนูไม่อยากกินบึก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 หายไปเนี่ย
ชิวๆปิดตาปิดตายกขานะ หนึ่ง สองสาม โดนยกไว้นะยกไว้นะจิกไว้ก็ได้แตะแตะ มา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 โดนใช่ไหม
สำหรับกูละ
มามามา
อย่าเลยโหนายกข้างขวาพี่ก็ดีเลยล่ะเราอะ
อร่อยชื่นใจเป็นไงบ้าง
หันหันซ้ายขวา
โอเค หนึ่ง
ปิดตาไว้นะหนึ่ง สองสาม เสมอต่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 อจำไว้นะ หนึ่งสองสาม โดนโดนละเงย ไอ้ตาล
ไม่น่าเชื่อ
ใช่ไหม ไปทำใจ เตรียม เป็นไงมั่ง อร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หมักดีๆกว่านี้ เอา ยกมือนะหลับตาไว้หนึ่ง สองสาม ขวาหมด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาลงเอาลงเอาลงหนึ่ง สอง สาม โดน ไอ้มด
เองนั่นแหละ
ไอ้มดโดน มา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 เร็ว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 ทำเวลาหน่อยทำรอบหน่อยเร็ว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 
คุยแล้วเปล่า
เออกินเลยยกยกยก
กินไปหลายแก้วอะ
ยกเดียวเออ
เขาอ่อนนะหนูตอนนี้ไม่แข็งแล้ว
ยกขานะ
ลูกค้าก็ปิดตา
อ่าปิดตาไว้เตรียม หนึ่ง สองสาม
ยืนไม่ค่อยตรงแล้วแหละ
โดน โดนโดนไอ้มดโดน
เองนั่นแหละ
ไอ้มดซ้ายมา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  เปลืองเนี่ยนะไอ้ตัวเปลืองอะ
ไปกินรอบแรกก็จบแล้วนะ
หนูเนี่ยเขาอ่อน
ก็ทำเป็นคุย
มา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 ปิดตาปิดตาปิดตาหันซ้ายขวานะ หัน
ไปขวานะ
หันหันซ้ายขวานะหันตัวนะ เตรียมนะ หนึ่ง สองสาม โดนไอ้มดโดน มามามา
มันจะเอะอ๋อโดนใช่
เออ
ก็เขาคนอื่นหันไปทางเดียวกันหมดใช่ไหมคนอื่นหันไปทางนู้นใช่ไหมเมื่อกี้อยากกินสรุป
ก็ดีก็ดีใจกับเขาเฉยเลยนะ
อ่ะมายืนเลี้ยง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 หน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน
เมาแล้วเนี่ยเหงือกแตกแล้วอะ
ปิดหน้ายกขานะหนึ่งสองสามเปิดตาใครไม่เหมือน
พี่ตาแน่เดียว
มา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 
พี่ตาเขาแข็ง
ใช่มาขีดเดิมนู่นไอตัวนู้นยืนเท้าเอวนู่นนึกในใจทำอะไรกับกู
วิขนาดไม่ได้กิน
กินกินเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยกิน
เริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เออ เนี่ยตอนเนี้ยกินไม่ฮือแล้ว
ใช่เตรียมแดงใช่ไหม
ปัดแก้มมาหรือเปล่า
เออใช่หมดจิ้มแรง
ไม่เป็น พี่พี่ก็เป็นพี่ถ้าแอลกอฮอล์แบบ
ขอโทษเฮ้ยไม่จริง
แค่อึกเดียวพี่ก็เป็นคนหน้าแดงกินแล้วแบบ
ขนาดหน้าดำยังหน้าแดงอะ
แดงแดง หน้าดำยังเลย
เออเหมือนเหมือนเป็นเนี่ย
เฮ้ยไปไหนนะ
เข้าบ้าน
กลับบ้านไปแล้วมั้งรอบนี้เอางี้ไหมแบบ
เอาอีกแล้ว
เอาเยอะ
มีมีหันตัวมียกแขนแล้วก็ยกขาสามอย่างเอา
แล้วแต่ใครจะทำ
แล้วแล้วแต่ใครทำถ้าใครแปลกไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
โอเคอ่ะ
หนึ่งสองสามสามไอ้ตาลคนเดียวล้วนๆเลยแล้วคนอื่นเขายกเหมือนกันด้วยนะแขนละสามแล้วเราหันคนเดียวอะวันทูหนึ่งสอง
สามสี่
โบกไปไปต่อต่อเหมือนเดิมนะสามอย่างเออยกแขนยกขาหันซ้ายขวานะแล้วแต่ใครจะเลือกนะหนึ่งสองสามโดนไล่ตาลยกแขนไอ้ไอ้
มึงบ้าหรือเปล่า
ทำไมอะไรกันขนาดนั้นโจ
มีพี่ก็ไอแฮมอะ
ตกใจนะ
ตกใจเหมือนกัน
อ่ะอันนี้มาทำโทษแล้วเหรออ๋ออันนู้นข้อหันใช่ไหมอันนี้ยกแขนขาอ่ะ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 หมดไว้ดิ
ใช่ ตกใจตกใจ
ไอ้กูอะ
ไปเดินเลยฉากดูด้วยเดินเลยฉากกักตัวไว้ด้วย
เดี๋ยวกลับมาก่อน
หลับตา
รับทำไม
เอาอะไรอะตา
ยกทำไมอ่ะไอ้นั่นไอ้นั่นมันยกอ่ะไอ้ยกอ่ะยกอ่ะเอายังอ่ะยกแล้วมันยกงี้แล้วเอานะเอานะเอานะ
หลับตา
หลับตาหลับตาหลับตาหนึ่งสองสามเหมือนกันเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยน้อย
อ่าอ่าอ่าหนึ่งจับแขนทำไมจับมือทำไมจับมือทำไมไม่เอาไม่ต้องรักกันไม่ต้องรักกันเตรียมเตรียมหนึ่งสองสามสามสาม
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
มันไปดมขี้เต่าเขาไหมนะจูอยู่กับขี้เต่า มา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  ลืมตามาเป็นไงขี้เต่า ตรงเป้ง แบบตรงเป้งเลยอะ
คนอื่นก่อนเหมือนเดิมไอ้พี่
มัน คอแข็งอะ เหลือ
เอาเหมือนเดิมหลับตาหลับตาหลับตาเหมือนเดิมนะสามอย่างนะหนึ่ง สองสาม ปั๊บเรียบร้อยไอ้มดมาไอ้แฮมมาหันซ้ายขวาไอ้นี่ยกมือสองคนมามามา
เดี๋ยวอ่อนแล้วว่า
แปลบ
เนี่ยมดยังกลืนเลยเนี่ยแฮมเออเนี่ย
กลืนกลืน กลืน อาปาก
ไม่อ่านนะสอยขวดทิ้ง
กลัวกลัวกลัว
แสดงว่ากลัว
หัวขวด
กลัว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 
ปวด
เตรียม
นับตา
สามอย่างหลับตา หลับตา
ไอ้บีมหัวเราะเลยนะ
ทนกันไม่ได้แล้ว กลับบ้านกันได้ปะน่ะ
ได้
ได้
ได้นะได้นะอ่ะอ่ะอ่ะมามามา
ได้กินได้ต้องกลับได้
หลับตาหลับตาหลับตา มือไม่ต้องสะกิดกัน เออมืออยู่เฉยๆ เตรียมเตรียมหนึ่ง สองสาม ปั๊บอันนี้ยกมือเหมือนกันเอาลงเอาลงเตรียมเตรียมเตรียมหนึ่ง สองสาม มันหันซ้ายหันขวาเสมออันนี้ยกยกแขนใช่มาหันเหมือนกันเสมอเสมอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง สองสาม ไอ้แฮมโดนเราหันซ้ายขวา ที่เหลือที่เหลือยกมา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 
อาบยังเจ๊ อาบแล้ว
เฮ้ยงูอะไรมาเถอะ
ไอ้เกมหยุด
เตรียมหลับตา หนึ่ง สองสาม อันนี้ยกแขนเหมือนเดิมเหมือนกันเตรียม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 ใหม่หลับตาหลับตา
หลับตาหลับตา
หนึ่ง สองสาม ยกแขนเหมือนเดิมครับอีกทีถ้ารอบนี้เหมือนกันหมดสี่คนนะก็เหมาไปเลยคนละคนละบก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 ไปหนึ่ง สองสาม มาคนละคนละโบก
เดี๋ยวฝั่งซ้ายไหนอะยกขวาข้างขวา
เงี้ย
ขวา
อ่ะข้างซ้ายมางั้นนะคนเดียว มามา มา
ไปดิไปเลย
มาไม่เหมือนเขาแปลกเขามา ถ้าไม่พูดอะแม่ก็คือแบบเฉลี่ยแล้ว
ก็นัดแล้วนะ ขวา ยกซ้ายเฉย ตามนั่นแหละ
ไม่ขวาไม่ขวา ไม่ขวา ไม่ขวาอะไรทั้งนั้นอ่ะ ไม่ไม่มามามา ไม่ไม่ เตรียมเตรียม เตรียมหลับตา หนึ่ง โอ้ยบีมเซวะ
พี่มีมันนะมันเบียดหัว
หนึ่ง สอง สาม ยกแขนเหมือนเดิมแมวแมว เตรียมเตรียมเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องไปจับมือกัน สะกิดไปไม่รู้เรื่องแล้วสะกิดไปก็ไม่รู้เรื่องตอนเนี้ย สะกิดไปก็ไม่รู้ หนึ่ง สองสาม ขาเหมือนกันหมดอีก
เห็น
แฮมข้างซ้ายข้างขวาที่เหลือซ้ายมาแฮมมา เตรียมเตรียมหนึ่ง สองสาม รอดไปอยู่อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยตรงนั้นแหละเตรียมเตรียมหนึ่งสองสาม โดนไอแฮม หมดแล้วมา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 
เย้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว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 
กลับบ้านพี่เร็วจบเลย
จบจบจบยืน
ฮะเหรอ
อ่ะ
กูหัวอะไรเนี่ย
เอ้า
อะไรอ่ะนึกจะขำว่าขำ อะไรอ่ะ
ไม่มันอะไรก็ไม่รู้มันเดินมาเดี๋ยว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  อย่างเงี้ยเฉยขึ้นมาจริง คือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ
ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
ijae Channel ไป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  บ๊ายบาย โช
เก็บท้องด้วย
ย